ครับก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Yodlamai กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปจากช่อง Yodlamai กันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสาร แล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ทางทีมงานช่อง Yodlamai นะครับ ก็ได้มีโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตฟรีนะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ มานำเสนอเพื่อนๆนะครับ ทั้งหมด 8 ตัวนะครับ เราก็ไปดูกันเลยนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ตัวแรกนะครับ ให้เพื่อนกดดอกจัน 935 ดอกจัน 8485 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่2จิกนะครับ ใช้งานได้ 30 วันนะครับ ก็ลองไปสมัครกันดูได้เลยนะครับ เราไปดูตัวที่ 2 กันนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน 935 ดอกจัน 35 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่2จิกนะครับ ใช้งานได้ 30 วันหรือว่า 1 เดือน เราไปดูตัวที่ 3 กันนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน 935 ดอกจัน 88 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่2จิก ใช้งานได้ 7 วันหรือว่า 1 สัปดาห์ เราไปดูตัวที่ 4 กันนะครับ ดอกจัน 935 ดอกจัน 36 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ 10 จิกนะครับ ใช้งานได้ 30 วันหรือว่า 1 เดือน เราไปดูตัวที่ 5 กันนะครับ เพื่อนๆกดดอกจัน 935 ดอกจัน 95 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่2จิก ใช้งานได้ 30 วัน หรือว่า 1 เดือน เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีดนะครับ เราไปดูตัวที่ 6 กันนะครับ ดอกจัน 935 ดอกจัน 37 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่5จิกนะครับ ใช้งานได้ 30 วัน เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีดนะครับ เราไปดูตัวที่ 7 นะครับ ดอกจัน 878 ดอกจัน 2 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ 320 นะครับ MB ใช้งานได้ 1 วัน เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีดนะครับ เราไปดูตัวที่ 8 กันนะครับ ให้เพื่อนกดดอกจัน 935ดอกจัน9สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่2จิกใช้งานได้ 30 วันหรือว่า 1 เดือน เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดนะครับ ตัวนี้จะเป็นเน็ตพม่านะครับ สามารถสมัครงานใช้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าสมัครแล้วยังเป็นข้อความภาษาพม่านะครับ ให้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้เลย ให้เรากดดอกจัน9304นะครับ เมื่อเรากดแล้วนะครับโทรออกปุ๊บ หลังจากนั้นให้เรากดนะครับ1นะครับ ระบบก็จะทำการเปลี่ยนนะครับ เป็นภาษาไทยให้เราทันทีเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสาร แล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดี